สวัสดีครับผม
นี่ครับ
พบกันเช่นเคยแล้วครับกับพานเสือพานจ่อยครับมานี่พามาดักโต่งครับ น้ำไหลครับปลาขาวลงครับนี่
เขาว่าป๋าลงครับนี่
ปลาลงเขาก็มาดักกันเต็มแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปดูวิธีการดักโต่งกันเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ มาคอยลุ้นกันว่าจะได้ปลาไหมครับ ไปครับเดี๋ยวผมไปดักโต่งให้ดูครับ
ครับไปดูกันเลยครับ
นี่ครับโต่งของเราครับโต่งผักเขียวครับ เดี๋ยวเราจะดักหน้าปากท่อเลยครับ
จอยลงไปจับอันนี้
ปล่อยปล่อยปูดมันปล่อยได้จ้ะ
ไปที่ เยอะแล้ว
ดักตูนมาเขาเนี่ย
ที่จะดูหน้าในนั้น
ดินเนาะ
ไม่ทำให้เขาดันโคตรลงดินเลย
น้ำมัดไว้ครับ
แล้วก็ไม่ต้องยัง
นี่ครับเราจะดักให้ หางโต่งมันไปนู่นครับกันฝาบอกช้ำครับ
มันอุ้มมาไหวได้นะ
เป็นปลาขาวครับ
ดูกันว่า จะมีปลาเข้า
ไม่ด้วย ไม่ด้วย
ที่ดูหน้าไม่ของเธอที่ปล่อยปลานี่
ปาดมือกันเหรอ
ไปปล่อยไป
โอ้ย
ปล่อย
แข็งไป
ที่จะดูปลา
ตุ้งตูมันเองแก้ไปตักเลย
ยกไว้ก็ได้
อันนี้อันเดียวพอเนาะ
สูตรปักไว้ได้ปักไว้ยกไว้นิดนึง
กันนั้นดิ
ให้มันจม มันน่าโดดออกมา
ไม่โดดครับ
เชือกหยิบตรงนี้บับ เก็บปลาใหญ่เขา ดินนี่มันปูนเลย เดี๋ยวถอดหน่อยมาดู ที่ปักไม่ลงอ่ะ
เอาเชือกมาให้เด็ก
โอ้ย
มา ตก เอ๊ะห้องครับ
มันอะไรใช่ไหม
หนูอยากไปหาพ่อ
แล้วพ่อพักในนู่น
ครับ แล้วก็ ทำให้พามันลอยไว้นะครับนี่ เพื่อปลาจะได้ไม่ตายครับ แต่ว่ามันก็ตายอยู่ดีนะครับน้ำมันแรง
อาจจะมีเป็นบ้างตายบ้าง
ว่าเขาเสียไทยนะเดี๋ยวอยู่ไปก่อน ว่าไม่บัง
ทำไมมันเปิดกิ่งเยอะออกก่อนวะ
เปิดเอาซะกระตูนมัน
เยอะแล้ว
ไม่กันนึงใหม่
ตกน้ำนะ
ตดไปได้ อันนี้มันเจ็บมันขาด
อย่าดอก พ่อด่าดิ
มานี่ ไปอยู่ตรงนี้
พอ
อันนี้
โอ้
พอดีด้วย
อีดินนี่มันอุ่นเลยนี่
ก็เปิดตัวอะไร
ส่งไหม
ว่า
ฮะ โกอ่ะ
พ่อกูเลยเนี่ยไปดิ
ต้อมไหนปลาตม
นะครับผ่าตรงของเราก็จะมีทำแบบงาไปเนี่ยนะครับ ขันป่ามันวิ่งสวนกลับครับ ก็ยังไม่วานเขาแล้วเนาะ
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่ ทำง่ายๆครับ ผ่าตรงของเรา แต่ว่าจะได้ผลไหมก็คอยมาดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะ 3-4 โมงเย็นเราจะมาดูครับ
ว่ามันซิมีโตไหมครับ
ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครับ จะ 3-4 โมงเราจะมาดูทีนึงครับว่ามีตัวไหม ไปดูตัวกันครับ ดังเมื่อกี้นี่เดี๋ยวไปดู ว่าจะมีลงไหม ถ้ามันมีลงมันก็น่าจะลงต่อเรื่อยๆครับเขาเยอะ มีจัก 4-5 ตัวนี่ก็รู้แล้วครับดักปุ๊บก็ดูเลย ครับไปครับไปดูกันครับ ครับ
กระโดดปลากระโดดปันเห็นปลากระโดด
พานจ่อยจับปลากระโดดมาได้ตัวนึงครับนี่ปลาช่อน
เอ๋ครับโดดมาเกือบเหยียบกันเนาะ
อยู่บนโคก
นี่ปลาช่อนข้างโคกครับมันกระโดดจะข้ามทางครับ
เนี่ย
เออปันเห็น
เอ๊ะมันปัน
นี่
วะ
ตัวนึง
ไหน
ต้นไม้
ไปครับเดี๋ยวให้พานจ่อยลงไป
ถีบลงน้ำ
อยาก
ยกผ้าตรงเลยครับ
ปันปันปัน
เอาอย่างปันมุยเหรอ
ปัน กระเดกตูดแม่ลงไปดูจังหน่อยดูลูก
โอ้เอ็งหมัดไปรุดมาเลยดิ
มันใช่เหรอ
นั่นดิรุดดิ ไปครับเดี๋ยวให้พานจ่อยยกตัวที่ดูครับ
ตอดเจ๋งจัง
ไม่ยัง
ไอ้ตีบอกกันน่ะ
ปลาคอใหญ่
เดี๋ยวพานจ่อยจะลงไปรถไปยกแล้วครับ
แกมของงูน่ะมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยเด้
บอกว่าป๋าบอกมา
ใช่มันลงมาตลอดเลย ตอนนี้ เสียงโมมันอยู่กับใคร มันบอกว่าจะไปยาวไปแต่สิผาที่ขึ้น
ถ้ามีลงจัก 4-5 ตัวนี่ก็ เบิกอะครับ
เป็นทดสอบ แล้วมัวอยู่คงภาวนากัน
โอ้ย ปามตรงไหลมันจะหนุนซะละมั้ง
คนที่นั่งอยู่ท้ายเรือก็คือพวกเธอ พวกเธอไอ้แค่เรา
มีลงไหม โอ้ยมีแต่ปลากระจกตัวนี้
ตัวกูก็ไม่
โอ้ลงหลายอยู่ครับนี่
เอ้ย ได้อยู่
ได้อยู่ครับ ปลากระจกปลา กระทงเหง
โอ้ยกระทุงเหงเลยหลายปลาซิว
ปลาขาวล่ะ
ปลาขาวเลยปลาตัวเลย
สอง เห็นดินอยู่ตัวหนึ่ง ปลากระจกก็เอาครับ
กระจกทอดดิครับ
บ้านผมเรียกปลาข้าวเม่าครับ ปลาข้าวเม่า นี่ครับ ปลาช่อนพานจ่อยครับ จับมาก็ โขกครับกระโดดข้ามทาง
มาไกลปล่อยไปไกลเลยละ
โอ้นี่ครับ มีแต่ปลาขาวเมาครับ
กระปายผู้หญิง
ปลากระทงเหงครับ แต่ว่าทอดก็อร่อยครับปลาหมูนี่ ได้ปลาขาว 2-3 ตัวครับ โอ้มีปลารดด้วย ไปครับเดี๋ยว ไปชมดูของตาชูต่อครับ <laughs> อันนี้ของหมูผมครับนี่ ได้พานจ่อยมัดไว้ครับ อันนี้ครับถึงของ ตาชูแล้วครับ นี่ นายพานจ่อยลงไปยกดูเลยครับ เดี๋ยวของมาตักเว้ยนี่ พูดนะ ไปดูด อู้ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวมีอยู่ครับ โอ้หลายอยู่ครับ อันนี้ work เลยครับ
โอ้ปลาสลิดด้วย
นี่ครับ
มันปลาขาวข้างนอกกระโดดเต็มเลย
มีปลาสลิดด้วยครับ
นี่ครับ โอ้ปลาซิวอ้าวด้วยนี่
มีปลาซิวอ้าวเลยครับ
ครับซิวอ้าวฝูงหนึ่งนะครับนี่
ซิวอ้าวตัวมันใหญ่ครับ <laughs> แต่ปลาซิวมันเฉียมันเป็นตัวน้อยครับต้องปลาซิวอ้าว ได้เพิ่มไหมแล้วครับปลาขาวหลายตัวอยู่ครับ
ครับยังเหลืออีกอันหนึ่งครับ ข้างหน้าครับ
อันนี้มันยานยังไงนี่
ได้กันเลย
เหลืออีกอันหนึ่งครับนู่นอยู่ตรงป่าอ้อยนู่นครับ ไปดูกันครับ ไปครับจะถึงละ อีกนิดนึงก็ถึงแล้วครับ เดินมาเลยครับ ใกล้ๆกันครับสองท่อ นี่ครับอีกตรงนึง น้ำแรงครับท่อนี่
ของเขาเพิ่งยกไปเมื่อกี้นี่นะครับแต่ว่าเราจะกลับบ้านแล้วเราจะยกไปต้มจัก
แต่ของแกเพิ่งยกไปเมื่อกี้นี่ครับ แกบอกยกเอาเลยว่าไม่หวงครับ
มีปลาทูเหงไงเต็มเลย ว้าอันนี้น้ำคุณแดงปะ
โอ้น่ะปลาขาวปลาขาว เห็นปลาขาวอย่างหลายนะอันนี้ โอ้นี่ครับ นะครับโดดเต็มเลย ขาวครับ มันจะใส่สวยๆครับปลาขาว โอ้นี่ โอ้ ครับตัวมา มันดินน้ำเนาะปลาขาวเนาะ
อย่าบอกนะว่าตูดตรงขาดเนาะ เวลาขาดหลายอยู่
ใช้ได้เลยครับอันนี้ ปลากระทงเหงใหญ่ก็มีครับ นี่ปลาขาวกับขาวดีอยู่ครับอันนี้ ขยะหลายไปหรอ คือไหม
ได้อยู่
หมอกำขยะออกก่อนเนาะ <laughs>
ตาตรงเนาะ
ครับ
โอ้ยขาบตัวนั้นมาดามันดีไม่ตกมือเนาะ
ดีหางมันเนาะ
หัวมันต้องมาได้แหละกำก่อนแหละ
เดี๋ยวเราก็ไปเลือกเอาอีกทีนึงครับ หลายอยู่ครับนี่พอได้ต้มกินเลยครับ นี่ ไปครับเดี๋ยวเข้าบ้านไปหากินข้าวแล้วจะออกมาดูใหม่ครับ ย้ำรอบไม่ย้ำตรงกันครับไม่ใช่รอบ ครับ มาคอยดูครับจะได้ปลาไหมครับนี่ก็ตอนค่ำครับนี่มายามตอนค่ำ
4 โมง 5โมงครับนี่
น้ำเริ่มเบาแล้วครับ นะครับได้พานจอยยกให้ดูครับ ครับไปถึงนะครับมันจะมีปลาไหมครับนี่ น้ำท่อไหนยังไหนแรงครับ โอ้ มีอยู่ครับมีครับปลาขาว เต็มเลยครับ มันอยู่เลาะงานี่นี่เว้ย ครับ ปลาขาวเต็มเลยครับ อู้หลายจริง ตักเอาก่อนไปมันจะได้ไม่มีขยะ เนาะ ตักเอาก่อนไป
มันก็ไปปนกันอยู่นู่นคือเก่ามั้ยเองเหรอขยะปนนี่คือเก่าเนาะ ห่วย ได้หมูนั่นปนกับซ้ำเก่าอีก
นี่ครับ หลายตัวกันครับ โอ้มาดูตั้งหางกันครับมันจะได้ไหมนู่นหางมัน นี่ครับเพียบ
มาช่วย
โอ้
โอ้
โอ้ พานจ่อยบอกโอ้ผักครับ นู่นครับหางมันอยู่นู่นโอ้หางกระโดดเต็มเลยครับ โอ้นี่ครับ ตรงหางมันครับ โอ้ พอได้ครับนี่ ก็ น่าจะเป็นโลหนึ่งเลยเนาะอันนี้เนาะ
เป็นโลกว่าเลยนะครับนี่
เดี๋ยวเราก็เอาไปเลือกกระบานครับ นี่ไม่ไงเราก็จะเลือกอยู่ก็นี่แหละครับเดี๋ยวเราก็
เป่าไปพร้อมไหมครับ
เป่า
คอยรอบคำนี้ครับ
คำครับจะกลับครับ
จังตะของเขาบอกว่า จังยาพันบอกว่าเป่าถึงคำนี่ครับวะเดี๋ยวเพราะว่าตะชูกันจะไม่ออกมาดูครับเดี๋ยวปลามจะเน่าครับ
ครับ โคโคโค
ไหนล่ะ
ปล่อยตรงนั้นบะ โอ้ลงแล้วครับ ออก ออกเลยครับ โอ้หลายอยู่ครับ พอได้ทำป่าครับ ไม่ใช่พอได้ทำป่าแต่ป่าหลายหายเลยนะครับโอ้ยังแต่เหลืออยู่เลยให้มันมาใหม่นี่
ยกเมื่อกี้เนี่ยมันตกลง
นี่ครับ ในคุก็หลายคันครับหมอ2 โลนึงนะครับ ก็ เขาก็มายกเรื่อยแล้วครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ยกเอาเรื่อยครับปลาขาวปลาไอ้ อันนี้มันปลาขาวไทยด้วยเนาะ ปลาที่คางลายแต่มันตัวหน่อยเนาะ นะครับ โมนี่แม่ใหญ่ครับปลามัน ปลาหมอ
เราฝักตูกมาให้เขาผมนะครับนี่
ล่างตรงพร้อมครับ ไปครับไปดู อันนู้นครับ นู่นครับไปดูนุ่นต่อครับ มองไปก็เห็นอยู่ครับ นี่อีกอันหนึงครับ มันติดปลาเขียว อันนี้ก็น่าจะมีตัวครับ มันยาวไอ้ใสเว้ย ไปครับ ให้พานจ่อยยกตรงนี้ดู
ดูไปแล้ว
บูไปแล้วครับ อันนี้ก็มีอยู่ครับ กระโดดเต็มเลยครับ อู้อันนี้ก็ไหลกันครับ โอ้นี่ครับ กระโดดเต็มเลยครับ โอ้อันนี้ก็ติดไหลครับ โอ้โอ้กระโดดกระโดด โอ้ครับดินสวยๆอยู่ครับ ไปมีแต่ปลาขาวครับอันนั้นนะครับนี่ปลากระดีปลาหมอไม่ค่อยลงเลยครับ ส่วนมากจะเป็นปลาขาวครับ ว้าไม่ธรรมดาครับ ขายาวก่อนนุ่ง ไม่ธรรมดาครับรอบนี้ เอายาออกก่อนครับ เพราะมันจะได้เก็บยาออกเยอะครับ โอ้หอยเชอรี่ดูครับ ตัวโคตรใหญ่ เป่งๆเลยครับ ปล่อยไป ใส่ถังเลยครับ มันจะปลาขาวเลยครับ นี่ ไม่ธรรมดาครับ สุดยอดครับ แล้วล่างตรงไว้พร้อมเลยครับ นี่เดี๋ยวค่ำแล้วก็จะดูอีกทีนึงครับ ก็ได้หลายขั้นแล้วครับ เก็บขยะออกก็จะได้หม้อครึ่งคุนู่นนะครับ เราไปดูอีกอันหนึงกันเลยครับแต่ว่าอันนั้นอยู่ไกลกว่านี้อยู่ครับ มาถึงตรงอันที่ ผมก็พานจ่อยทำไว้แล้วครับ หาจมน้ำเลยครับ หนัก หนักน้ำครับ <laughs> มาลุ้นกันครับจะมีปลาคือของ ตะพันไหมครับของ ไม่ใช่ของ
ไอ้ชู
ตะชูจำชื่อผิดจำชื่อไม่ได้ครับแต่จำแต่ชื่อเมีย <laughs> ลืมชื่อตะชูครับ มีแต่ปลาขมเมาหรือว่านี่เนาะ
ว่ะ พอแล้วป้าเขาเมาเลยหลาย ว่ะ
โอ้ปลาขมเมาครับ ปลาขมเมาหลายจริงครับ
อ๋ออัดเต็มโชค
ปลาขมเมานะ
เขาไปตายเต็มเลย
โอ้ปลาขมเมา สงสัยจะมีแต่ปลาขมเมาแล้วครับ ทอดตะชูมีแต่ปลาขาวครับกระโดดเต็ม โอ้ปลาขมเมา ตากแดดทอดก็อร่อยครับ โอ้ ตายะ ปลาขาวก็มีอยู่ครับแต่ไม่หลายครับ
เฮงนี่ครับมีแต่ใส่ใหญ่ครับ
ส่วนมากที่เป็น ปลากระจกครับปลาขาวเมา บ้านผมเรียกปลาขาวเมาครับ
จับมันนี่ หนักยอมตายไปด้วยนะ
ปลาขาวเมาหลายครับอันนี้ ไม่ค่อยมีปลาขาวเท่าไรครับ สงสัยปลาขาวยังลงมาไม่ถึงครับ ได้ผ่านจอยมัดตรงไว้ต่อครับเดี๋ยว มาดูกันอีกรอบนะครับ ท่อนี่ปลาขาวไม่ค่อยลงครับลงสองท่อนู้นครับของตะชูนครับ สงสัยปลาขาวยังมาไม่ถึงนี่ เรียกปลาขาวแล้วครับนี่ ได้ครึ่งถังสีหน่อยครับ อันนี้ปลาขาวเมาครับนี่ อันนี้ปลาขาวครับได้ครึ่งถังสีหน่อยครับประมาณ3 โลครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปดักโต่งของเราครับ ยังไงถ้าเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับกับดวงตะวันใกล้จะตกดินนะครับ ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ คลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ